เออ เอยณบัดนี้ถึงเวลามหาฤกษ์ก้องไกรเกริกเกรียงไกร มหา สวรรค์ถวายทานเป็นมหา สังฆทาน เพื่อสืบสานพุทธศาสตร์ตราบชีวิน ขออัญเชิญรุกขเทวาไทยอีกเทพใดที่สถิตณโคด หินณจอมปลวกพฤกษาณผาดิน ทุกชีวินสรรพสัตว์ในจักรวาล เชิญทวยเทพทุกชั้นฟ้าสวงสวรรค์อีกคนทันท้าวจตุโลกบาลแผ่พย สารอีกสิบหก ชั้นพรหมทุกพิมาน สาธุการรวมบุญโมทนา ดุจผ้าทิพย์ลอยเลื่อนเคลื่อนจากฟ้า ดึงผ้าทิพย์ลอยเลื่อนเคลื่อนจากฟ้า ดังพระสุธาแดนดินถิ่นเขตคอน นา เราช่วยเทพสาธุการโมทนา ดุจชาวสวรรค์ ลงมาเชิญพา ไตร